สวัสดีครับ ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่างครับ วันนี้มารีวิวคราด L4018 ครับ เป็นตัวคราด ใช้เป็นเหล็กแบนนะครับ มาดูการทำงานของมันนะครับ L4018 ครับ แต่ก่อนเป็นฟันคราดเป็นเหล็กกลมเดี๋ยวนี้ลองมาใช้เป็นเหล็กแบนครับ ดินไม่ได้ฆ่าหญ้าครับ เรียบดีสวยครับ สนใจโทรสอบถามได้ครับ 0630237430 ครับ ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่างครับ